และวิธีสุดท้ายวิธีที่ 4 ค่ะ นี่เลยบีมกินอาหารเสริมจาก Beta X ค่ะ ฟังก่อนนะคะว่าอาหารเสริมคือตัวช่วยที่ช่วยเสริมสารอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันไม่ใช่ยานะคะ Beta X ตัวนี้นะคะบีมซื้อมาทานเป็นอาหารเสริม เพราะว่าตอนที่ตัดสินใจซื้อเนี่ยคือเราศึกษามาแล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยจะช่วยฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันในปอดค่ะ ที่เสื่อมสภาพลงไปตามกาลเวลา แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือเขาจะช่วยยับยั้งนะคะ ควบคุมการเสื่อมการอักเสบของเซลล์ปอดที่ตายไปแล้วด้วย แล้วตัวที่3เนี่ยก็คือช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสเนาะได้ถึง 20% เลย ก็เลยรู้สึกว่าไหนๆเราดูแลตัวเองแล้ว ก็เลยซื้ออาหารเสริมมาบำรุงมาดูแลปอดของเราไปด้วยอีกตัวช่วยหนึ่งค่ะ จริงๆอ่ะบีมจะทานเขาอ่ะวันละ1เม็ดนะคะ ทานทุกครั้งก็คือทุกวันเนี่ยก่อนนอนเท่านี้เองง่ายๆ ก็ได้ช่วยดูแลปอดเพิ่มไปอีกหนึ่งทางแล้วค่ะ